เลยขึ้นใหม่นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ทุกไลค์ทุกเลิฟ ขอบคุณที่มาส่งกำลังใจกันนะคะ เมื่อกี้ภาพมันค้าง ออกจากชีวิตฉันไป ก็ภาพอยู่ประมาณนี้นะคะ เพราะว่า เออ เพราะว่า เมฆมันบังเนาะ เมฆมันบังนะคะ มันก็จะได้อยู่ภาพประมาณมืดๆนิดนึงนะคะ เมฆมันบังนะคะ มันก็ได้ภาพนี้นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะ ทุกไลค์ทุกเลิฟค่ะ ขอบคุณนะคะ วิวงามๆแบบนี้นะคะวันนี้ จากชีวิตเจ้าไป ก็จงอย่าได้ ธรรมดา อ้าว ใครตัดต้นไม้ ขี้เกียจเดินนะ ทำพริกเกลือมาด้วยวันนี้ จากชีวิตเจ้าไป สวัสดีนะคะสี่ล้านดวงใจค่ะ วันนี้วิวนะคะ ตรงนี้มันได้กลิ่นที่เขาย่างเนาะควัน มันก็ หนีละไม่ไหวเหม็น ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินเล่นนะคะ เดินแล้วค่ะ นั่งแล้วได้กลิ่นที่เขาย่างเนาะ เหม็นนะคะ ขอบคุณนะคะ อาจจะภาพ เคลื่อนไหวนิดนึงนะคะ ตอนนี้เริ่มเดินแล้วนะคะ อันนี้ก็ต้นสนเนาะให้ชมนะคะ เปลือกต้นสนนะคะ เวลาเขาทำปฏิกิริยาประมาณนี้นะคะ ต้นนี้เป็นอะไรก็ไม่ทราบ ต้นนี้ก็แปลกแปลกเนาะ ดูต้นนี้นะคะ นี่ ดูการทำปฏิกิริยาของเขาเนาะ หนามากเปลือก ต้นไหนต้นหมี ดูนะคะ ต้นเขาจะเปลือกเขานะคะ นี่เปลือก เปลือกเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ